แม่น
ลงน้ำเลย
อะไรนะ
ลงน้ำเลย
จะคือถ้าเธอฉันลงไปเนี่ยคือฉันจมคือเธอหาเมียใหม่ได้เลยนะ
โอเคลอง
อ่ะฮะ
โอเค
เราสามารถกินของหวานก่อนกินของคาวได้ไหมแต่เราสามารถทำได้นะ
จีบลงแม่น้ำดีไหม เรื่องมากครับ สวัสดีครับเที่ยวซะบ้าง
สวัสดีเที่ยวซะบ้าง
สวัสดีสองพันยี่สิบสี่ด้วยตอนนี้ สิบเอ็ดโมงยี่สิบสี่นาทีตื่นสาย ใจเราตั้งเป้าว่าเราจะไปกินขนมต้มที่แม่กลอง
Okay.
ซึ่งน้องเคยบอกว่า ถ้าไปหลังสิบโมงเนี่ยจะไม่ได้กิน คือเขาขายวันละสองร้อยคิว หนึ่งคิวได้แค่สองกล่อง วันก่อนน้องผมไปตอนสิบโมงได้รับขนมตอนเที่ยง ตอนนี้สิบเอ็ดโมงครึ่งผมยังอยู่ที่นนทบุรี จะขับรถไปแม่กลอง จะไปวัดดวงดูว่าจะขับรถฟรีไหม จริงๆอยากจะออกแต่เช้านะแต่ไม่ได้ออก ตื่นสาย อันนี้ก็เมื่อกี้แวะเติมพลังละมีลูกชิ้นปลาใจแอน และก็ เบอร์ดี้
อีกแล้ว
พร้อมที่จะเดินทางเพื่อทำความเร็ว ระยะทางน่าจะร้อยกว่ากิโล เราจะไปถึงกี่โมง ว่าจะติดไหม ที่สำคัญคือ
ติด
ได้กินไหม
เธอไม่ให้เราเล่นมุกหรอ
ใช่
ติดอ่ะ
ติดไหม
ติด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 
อืม โอเค
สบายใจละ ได้เล่นมุกละ จ้องอยู่นานแล้ว
ถ้ารอบนี้ไม่ได้กิน ทำไงดีเรามาสองรอบแล้วนะนี่คือรอบที่สองนะรอบแรกเราเคยมาครั้งหนึ่งแล้วเราก็ไม่ได้กิน แต่ตอนนั้นคือเรามาถึงตอนประมาณบ่ายสาม
ถ้ารอบนี้เราไม่ได้กินขนมต้มใช่ไหม
เออ
อย่างน้อยเราก็ต้องได้กินน้ำมะพร้าว
Okay.
เออจะน้ำมะพร้าวเหรอ
ร้านมะพร้าวน้ำมะพร้าวร้านนี้อร่อยโอเค
ยอมยอมโอเค
อย่างน้อยคือถ้าฉันไม่ได้กินขนมต้มฉันก็ต้องได้กินน้ำมะพร้าว ชื่อร้านว่าอะไรนะ
แม่เอ๋ย
แม่เอ๊ยขนมต้ม
แม่เอ๋ยขนมต้ม แม่กอกหรือแม่กอก เป็นร้านตำนานมาก
คือเขาให้ไปเองที่ร้านคือไม่รับไม่รับจองออนไลน์ไม่รับโทรไม่รับอะไรทั้งนั้นต้อง walk in เท่านั้นไปที่ร้านเท่านั้น คือไม่สามารถที่แบบว่าโทรจองล่วงหน้าสิบกล่องยี่สิบกล่องไม่ได้
ก็ดันตื่นสายด้วย ตื่นสิบโมง ตั้งเป้าว่าจะไปถึงสิบโมง ตื่นสิบโมง เออโอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่ แถวแถวแม่กลองใกล้ๆแม่กลองเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึง ว่าเราอยู่ใกล้ๆแม่กลองเนี่ยตอนกี่โมงแล้วนะครับ เอาละครับทุกคน ตอนนี้เวลาบ่ายโมงยี่สิบหก สองชั่วโมง ขับรถมาใกล้ถึงร้านแล้วไปวัดดวงดูกันว่า
เราจะได้กินขนมต้มหรือเราจะได้กินแค่น้ำมะพร้าว เอ๊ะ มันก็ดูโล่งๆโล่งไปนะ
หลุดร้านปิด
หยุดตรุษจีนจ้า
ลงสะพานนี้ไปก็ดูกัน
เอ๊
มีไหมมีวี่แววไหม ไม่มีรถจอดอยู่เปล่า
อืม ใช่เห็นรถจอด เห็นรถคันนั้นจอด เปิดไหม หยุดทุกวันอังคาร
ยอดมาก
เจเด ร้านปิด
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 ขับมาได้ไหมวะ รอบที่สองแล้วนะไม่ได้กิน
mission นี้เรายังไม่สำเร็จรอบหน้าเราต้องทำ mission นี้สำเร็จให้ได้
โอ้ไม่โกงกล่องละแปดสิบบาท ไปได้ว่ะ ร้านหยุดทุกวันอังคารนะครับเขาเขียนไว้ว่าร้านหยุดทุกวันอังคาร
ครับ
แต่วันนี้วันเสาร์
ครับผม
แต่ร้านปิดครับไปที่อื่นกันต่อแล้วร้านปิดวันนี้จบแล้ว
คันหลังก็คงมาเหมือนเราอ่ะ
ถ้าเราขับรถมาสองชั่วโมงแล้วเราซื้อปลาทูนึ่งตัว
แล้วก็กลับ
โบบะเกิน ตอนนี้บทสรุปของเราก็คือ ตลาดน้ำอัมพวา
Okay.
แวะมาหาข้าวกินที่นี่ ตลาดน้ำอัมพวา
ไปกินแป๊บนึงแล้วก็กลับมาดูว่าอัมพวามีอะไรเปลี่ยนไปบ้าง ไม่มานานแล้ว
ในที่ ไปหาอะไรกินกัน ที่ตลาดน้ำอัมพวา
คือโอ้น่ากิน
ใช่ตะโก้น่ากินกินไหมเอาปะกินตะโก้กัน
โอ้ย ข้าวโพดแต่ข้าวโพดยังไม่สุกเลยเดินแบบ
ข้าวโพดสมหวังเผือก เดี๋ยวเราค่อยเดินกลับมาซื้อตะโก้เพราะว่า ตะโก้ข้าวโพดยังไม่สุก
ยังไม่ทำเลย
เขายังไม่ทำเดี๋ยวเราค่อยกลับมาซื้อ เห็นไหม
โดดลงน้ำเลย
อะไรนะ
ลงน้ำไปเลย
จะคือถ้าเธอฉันลงไปเนี่ยคือฉันจมคือเธอหาเมียใหม่ได้เลยนะ
โอเครอ
อ่ะฮะ
โอเค
จริงๆแล้วเธอต้องปกป้องเราเพราะว่าถ้าเราหล่นลงไปก็คือ ตุ๊บไปเลยไม่เหลืออะไรเลย
แต่การเดินตลาดอัมพวามีอย่างหนึ่งที่ฉันกลัวก็คือฉันกลัวเดินตกน้ำ ซึ่งฉันเป็นคนที่ซุ่มซ่ามมากถ้าฉันเดินตกน้ำไปก็คือ ตาบอลหาเมียใหม่จ้ะ
ห้าสิบบาทเที่ยวนี้เที่ยวสุดท้ายพี่ลงได้เลยห้าสิบบาทพี่รอบสุดท้ายห้าวันห้าสิบบาทครับ
ห้าสิบบาทจริงว่า พอขึ้นไปเป็นหกสิบเปล่า
ยิ่งเดินยิ่งหิว หิวยัง
ไปได้มากกว่า
กินอะไร
กินไอติม
ข้าวก่อนไหม แล้วเราเดินมาก็เกือบถึงปากแม่น้ำแล้วถึงร้านไอติมที่เขาจะกินแล้ว ร้านนี้ใช่ไหมที่จะกิน
ใช่
เขาจะกินไอติมแต่เราอยู่ข้าว เราต้องตอบแทนไอติมด้วยข้าวมื้อละใหญ่ อยู่ๆก็หยุด
อันนี้มันคือ สามปัน
ยี่สิบบาทครับ
นี
นี่ไง สี่สิบบาท
สิบบาท สามปันนีแล้วก็เขาก็อยากกินอันนี้
อยากกินข้าวได้ขนมไหม
เราก็อยากกินไอติมแบบนี้
เราสามารถกินของหวานก่อนกินของคาวได้ไหม
เราทำไม่ได้แล้วเธอทำก็เธอทำเลย
แต่เราสามารถทำได้นะ แต่เรากินข้าวก่อนก็ได้แล้วเดี๋ยวเรากลับมากินของหวาน
โอ้ยไม่กินข้าวเลยก็ได้ปะ
จีบตรงแม่น้ำดีไหม เรื่องมากครับ ให้ดูวิวให้ดูวิว ได้กินข้าว
กินก๋วยเตี๋ยวเสร็จก็เราจะเดินไปร้านไอติม เพราะว่าเมื่อกี้เราเล็งไอติมเอาไว้แล้ว แต่ก่อนไปซื้อไอติมเราจะเติมปากก่อนเพราะถ้าปากไม่แดงไม่มีแรงเดิน
ถ้ามีเวลานะก็น่านั่งเรือนะ มาแล้วครับอาหารเรา ชูชี ปลากระพง ชิ้นลวก แล้วก็เส้นใหญ่เย็นตาโฟ มาแล้วแต่ไอติมเขา เสาวรสกีวีแอปเปิ้ลลิ้นจี่ทับทิมสับปะรด มะม่วงมังคุดฝรั่ง ส้มเขียวหวานสตรอเบอรี่มีตะเคียน โกโก้แล้วก็อะไรนะ เคยเอาอะไรนะโกโก้
โกโก้มะม่วงน้ำดอกไม้ มันไม่เข้ากันอย่างไม่น่าเชื่อแต่ก็กิน คือถ้าเป็นคู่รักอื่นอะเวลาเขามาเที่ยวอะคือเขาจะมีรูปใช่ป่ะจะต้องมีรูปมีอะไรนี่ไม่นี่กินอย่างเดียว
สองสกู๊ปเจ็ดสิบแปดบาทก็ไม่ได้แพงนะสกู๊ปละสามสิบเก้าบาทถือว่าโอเค ตอนนี้ก็ จะ ห้าโมงเย็นแล้วไป เรามีภารกิจต่อกันคืนก็ต้องไปส่งน้อง นี่ห้าโมงเย็น ตอนน่าจะถึงกรุงเทพถึงบ้านก็ ทุ่มหนึ่ง วันไหนค่อยมีเวลาแล้วค่อยมานอนถึง
Okay.
กินไอติมปะ
คนรอเยอะมากเลยนะบ้าบิ่นเมื่อกี้
ใช่ รู้สึกว่าจะเป็นเจ้าดังนะ
นั่งเรือชมวิวครับ อีกไม่กี่ท่านเรือออกนะครับนั่งเรือชมวิวนะครับ
เมื่อกี้ตอนเดินมาลุงก็พูดอย่างนี้
และเราก็มาถึงร้านที่เรารอคอย
มีไหมนะ
อันนี้ข้าวโพดป่ะครับ
ค่ะข้าวโพดค่ะ
เอากล่องหนึ่งครับ
มีข้าวโพดกับเผือกรวมกันได้นะคะ
ไม่พอ
เอาข้าวโพดอย่างเดียวแล้วกัน
ข้าวโพดอย่างเดียวนะ
อันนี้คือตะโก้ ที่เรารอคอยกันอยู่เมื่อกี้
สามกล่องร้อยอ่ะ
อันนี้หน้ามันยังไม่ค่อยแห้งที่ถือระวังนะคะ
เดี๋ยวระวังหน่อย
ส่งใจอยากเขาละ เราได้กินละ
แต่การเดินอัมพวาเป็นอะไรที่เรากลัวนะกลัวจริงๆ กลัวตกน้ำนี่ไงกลัวตกน้ำ
มันไม่มีอะไรกั้นบางที่มันก็จะมีเก้าอี้ บางที่มันก็จะมีเก้าอี้บางที่มันก็จะไม่มีถ้าแบบมีกระถางต้นไม้อย่างเงี้ยเออเราก็จะเดินระวังได้แต่ถ้าไม่มีก็คือ ตกน้ำไปเลยจ้ะ
ขึ้นไปด้วย
อะไรนะ
จะขึ้นไปฝ่ายไหม
ไหนนะข้างบนนู้
ย่างสะพานเนี่ยถ่ายวิว ขึ้นไปไหม
เธอคิดว่าคนอ้วนอย่างเราจะเดินไปไหม
ไม่ไปก็ครับ
ไม่ ร้อน คือเราไม่เดินไปหรอก มันร้อน นอกจากร้อนแล้ว เดี๋ยวเครื่องสำอางฉันหลุดจ้ะ เครื่องสำอางฉันหลุดไปแล้วรอบหนึ่ง แล้วฉันก็แต่งหน้าใหม่ไปเมื่อกี้ ก็คือสรุปว่าอัมพวา ก็ ก็เหมือนเดิมในปี สองพันยี่สิบสี่ ก็คือเหมือนเดิมทุกอย่าง เพิ่มเติมคือร้านน้อยลง
แต่คนน้อยนะวันนี้คนน้อยไม่เยอะ ปกติคนน่าจะเยอะกว่านี้วันนี้เป็นเสาร์
ใช่ วันนี้วันเสาร์วันเที่ยวคนอาจจะไปเที่ยวที่อื่นด้วย แล้วก็เราคิดว่าด้วยความที่คนเยอะแต่ว่าร้านร้านน้อยลงอ่ะ คือด้วยเศรษฐกิจด้วยมั้งก็เลยร้านน้อยลง แล้วคนมันก็เลยแบบว่า เออมันไม่ค่อยมีอะไรไปเที่ยวที่อื่นดีกว่าอย่างเงี้ย แต่รถก็ยังมากันเยอะนะ งานอะไรวะเนี่ย ดูดิ ร้อนจ้ะ
ในร้านเขาบอกว่า ถือระวังนะคะ หน้าเพิ่งหยอด ก็คือพูดง่ายๆว่ายังสดสดใหม่ๆ
เพิ่งทำเสร็จนะจ๊ะ
คือ
คือ
เล็งมาตั้งแต่เดินไปแล้วเดินกลับมาหมดนี่เครียดเลย
คือถ้าหมดอะคือคือมีคนร้องไห้อะคือเราไม่เดือดร้อน คือเรากินก็ได้เราไม่กินก็ได้ แต่ก็จะมีคนเดือดร้อนที่ไม่ได้กิน แล้วเราก็จะนั่งหัวเราะอย่างสบายใจ อันนี้คือไอติมที่เราซื้อมา มะม่วงบวกโกโก้ ละลายหมดแล้วจ้ะ บ่งบอกว่าประเทศไทยแดดร้อนแค่ไหน เหมือนซ้อมตกนรกเลยอะ ร้อนหาย ดูดิ
ไม่เดินเข้าทางนู้น
เอาเดินเข้าด้านนี้ขึ้นรถก่อนอ่ะแกดูหน้านั่นสิ ร้อนไหมล่ะประเทศไทย หน้าเมือกไปหมดแล้ว รองพื้นดีออกก็เอาไม่อยู่ เดี๋ยวนะ มีคน happy ว่ะ เฮ้ย มีคน happy ว่ะ
มันยังเด้งอยู่เลยว่ะ
อะไรนะ
หน้ามันยังเด้งอยู่เลย
ไหนดูดิ
ดึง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 
ไอลองชิมดีร้านที่เธอรอคอยอยู่มี
มันยังเหลียวอยู่เลยอ่ะ
ก็เขาบอกเพิ่งหยอดไง มันยังไม่เซ็ตตัว ถ้าอยากให้เซ็ตตัวมันต้องรอรอแบบทิ้งช่วงไว้สักพักหนึ่งเหรอ
อืม
มันร้อนปะ
ไม่ร้อน
ไม่ร้อน
แต่มันยังไม่แข็งตัว
อ๋อ แต่มันแค่ยังไม่แข็งตัว
อืม
ก็คือต้องรอไปก่อน
ชิมไงเขาเรียกว่าชิม
อ๋อ ชิม
อืม
หนึ่งชิม หนึ่งชิม หนึ่งชิ้นคือชิมเอ๊ะหน้าดิ หน้าเมือก หน้าเมือกยังไงแต่ปากก็ยังต้องแดงนะ ปากไม่แดงไม่มีแรงเดิน คิ้วหายก็ไม่ว่า อายไลเนอร์หายไม่เป็นไรแต่ปากต้องแดง แม่บอกว่าถ้าปากไม่แดงจะไม่มีแรงเดินต้องปากแดงเอาไว้ก่อน
ตอนนี้สี่โมงสามสิบเจ็ดเราจะถึงบ้านกี่โมงไม่รู้ รถก็เยอะรถก็ติด